สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ วันนี้ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ วันนี้ติ๊กจะพามาเที่ยวบ้านพี่ เล่ ที่ติ๊กเคยมาถ่าย เทปแรกๆของติ๊กเลยนะคะ มาอัปเดตดูว่าพี่เขาทำอะไรมั่งตอนนี้ นะคะ พามาเที่ยว วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอ้ย เราทำร้านอาหาร นี่ค่ะ เราน่าจะเปิดร้านอาหาร โอ้ บรรยากาศดีมากเลย สวัสดีค่ะ พี่อบตเล่
ครับครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตมาเที่ยวหา
ครับครับ
โอ้ย เปิดซุ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับ <laughs> ครับครับครับ
ไม่ได้เจอกันนานว่าจะมาอัปเดตดูว่ามีอะไรในสวนมั่งทำอะไรมั่งในสวน
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่
ประมาณสามเดือนแล้วมั้งครับบ่ได้มาเนี่ย <laughs> ก็จะเปิดร้านครับว่าจะเปิดร้านใหม่
สามเดือน <laughs> อ๋อ
เพราะว่าทำสวนทำ
อ๋อนี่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 
เอ่อทำซุ้ม
ซุ้ม
ว่าจะขายก้อย
ซุ้มก้อยขมนมตั้ง
ครับว่าจะขายก้อยขายลาบขายอะไร
โอ้ อันนี้คือซุ้มก้อยขมนมตั้ง นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับคนงาน
อันนี้
คนงานมาช่วย ยังบ่เสร็จครับเอ้ยขนหินขนหยังแต่สิเปิดเอาเลิกมันซื้อครับมื้ออื่น
อันนี้ อ๋อ
ครับครับครับ
พี่เขาจะเปิดร้านพรุ่งนี้นะคะ
ครับร้านเล็กๆร้านเล็กๆครับ <laughs> เออมีลาบมีก้อยนะครับลาบ
อ่าเอาฝากฝากเมนูหน่อย ร้านเล็กๆมีลาบมีก้อย
ลาบก้อยขมแล้วก็ต้มนะครับ อาหารตามสั่งทุกอย่างครับ
อาหารตามสั่งนะคะ
ครับทุกอย่าง
มามาติ๊กจะพามาดูบรรยากาศเนาะ
แต่ฮะ เสือดำบ่มีนะครับเสือดำไม่มี
เสือดำไม่มี <laughs>
<laughs> อ่ะเข้าไปเข้าไปดูสะพานด้วย มันมีสะพานน้ำนะ
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่
ครับครับครับ
โอ้จะข้ามได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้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 
<laughs>
เพราะว่า
โอ้ สุดยอดสุดยอด
น้ำหนัก
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว
ร้อยน่าจะได้นะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างๆ โอ้โห
ครับ
สุดยอดมากเลย
ครับครับ
นะคะ
เช็ดเวียกนะครับเช็ดเวียก ยังเปื้อนอยู่
ไอ้หวาดเสียว
มาได้ครับมาได้
<laughs> นี่ค่ะ ซุ้มบรรยากาศ อันนี้ปลา ปลาเข็งทั้งนั้นเลยใช่ไหม ปลาเข็งใช่ไหมพี่
มีปลานิลด้วยครับปลานิลปลาในมี
ปลานิลปลาในมีทุกอย่างเลยนะคะ
เริ่มปล่อยเยอะแล้วครับ
เริ่มปล่อยเยอะแล้ว โอ้ยขาติ๊กสั่นแล้วเนี่ย
มาได้ครับมาได้
ขาติ๊กสั่นแล้ว
ได้ครับได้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 
โอ้ยไม่ได้ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดมีอะไรที่มึนเมาหน่อยนี่รับรอง <laughs>
มันมีขวดจับ
กระโดดลงน้ำแน่ๆเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะอันนี้ค่ะ
ครับ ครับเออ
โอ้มีซุ้มมีอะไร
เออทำซุ้ม ขายกล้วยนี่แหละ
นะคะ
ใครจะมาเที่ยวก็เชิญเด้อ
มาเที่ยวเด้อค่ะ
เออ คนละไม้คนละ
อ่า อยู่ที่ หมู่ห้า บ้านบอน อำเภอเมือง ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนครนะคะ มีอาหารตามสั่ง มี ก้อยขม พวกก้อย พวก อ่า ลาบ พวก ต้มอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวติ๊กพาดูนะคะ
จับลงไปก่อน
<laughs> ทำราวจับตรงโน้นด้วย
ทำยังไม่เสร็จเลยเรายังไม่เสร็จเลย
<laughs> คนอื่นนะไม่มีปัญหาแต่ติ๊กตัวอ้วนนะคะ <laughs>
โอเคครับ
บรรยากาศดีมากเลยพี่
นี่ชมพู่ออกดอกแล้ว
โอ้ ชมพู่กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลย
ชุดที่สองลูกใหญ่มากนะ
นะคะ
เออลูกใหญ่
ชมพู่เขียวใช่ไหมพี่
ครับแซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บเหรอ
ครับ
โอ
ปลอดสารแน่น้อน
ปลอดสารแน่นอน
เอ๊ถ้าออกไปได้ทางฝั่งนั้นก็สวยนะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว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 ติ๊กกลับมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน
โอเคครับ
นี่นะคะ โอ
โอ้ยกบร้องแล้ว
้
กบร้องโอ้ย
เสียงกบเลย อ้าว ส่งเสียงดังๆหน่อย นี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆ พรุ่งนี้นะคะ พี่เขาจะเปิดร้านวันแรก เชิญมา เอ่อ อุดหนุนพี่ <laughs> พี่เอาตอเล่ได้ มากินบรรยากาศ ดูสิ ค่ะ มีอาหารตามสั่งด้วย นี่ค่ะ ติ๊กเลยค่อยๆเดิน <laughs> แต่คนอื่นนะไม่เป็นไร
ทำยังไม่เสร็จนะครับ
นี่ค่ะ
แกว่ายังไม่เสร็จเลย
เปิดเอาเลิกก่อน
เออเอาเลิกเอาใช้ก่อน
เอาเลิกเอาชัยก่อนนะคะ
เปิดเอาเลิกสู้โควิดก่อน
ดูสิโห โอ้โห
สู้โควิด
สู้โควิด สู้ สู้
<laughs>
มันต้องสู้อยู่แล้ว โอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่ บรรยากาศดีมากเลย
ซุ้มตัวนี้ยังทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่อีก สองสามซุ้ม
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆทำ
ครับค่อยทำ
กินข้าวทีละคำ
ครับ
ทำทีละก้าว กินข้าวทีละคำ <laughs>
โอ้ตรงนี้น้ำออกมา น้ำออกมาเจ๊
โอ้ดู
ก็จะทำเขาไปนี่แหละครับ พอได้เดินได้นะ
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ตรงนี้น้ำยังหลุด เมื่อกี้น้ำหลุด
นะคะ
ต่อตรงนี้
นี่ค่ะ
โอเค มาซุ้มบ่อน้ำทิพย์หน่อย
ซุ้มบ่อน้ำทิพย์หน่อยนะ
มีบ่อน้ำทิพย์น้ำเด้อนี่ครับเด้อ
บรรยากาศดีมากนี่ค่ะ อันนี้คือ
มะม่วงหาวะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
เออ กำลังออก
กำลัง
กำลังออกเลย
กำลังออก
นี่ทุเรียนเจ๊
บรรยากาศใช่ไหม
เออ
อ่า ฝรั่งก็กำลังจะอันนี้
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
หวาน ทุเรียน บรรยากาศดีดี นะคะ ซุ้มก้อยขมนมตั้ง แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้เลยนะคะนี่เห็นบรรยากาศดีดีค่ะ
นี่บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์ <laughs>
ต้องมานั่งฝั่งนี้ต้องมายืนถ่ายฝั่งนู้น
เก็บบรรยากาศก่อนเก็บบรรยากาศก่อน
เออ แต่ชมพู่ออกดอกเยอะมาก ฮะ
อยู่
เออเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อยู่ที่หมู่ห้านะคะ บ้านบอนนะคะ
เออ
อ่า
มีซอยเข้ามา
สอบถามได้เลยว่าทางเข้าบ้านพี่อบตเล่ตรงไหนบรรยากาศดีมากเลยพรุ่งนี้นะคะ
ติดป้ายข้างนอก
มาอุดหนุนได้เลยดู จองไว้ก่อน <laughs>
ผักหวานก็มีนะหมดแล้วผักหวานเอง
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออ
พรุ่งนี้มาดูว่ามะละกอลูกนี้ยังอยู่ไหม <laughs> พรุ่งนี้เปิดแน่นอนนะคะ
พรุ่งนี้เปิดแน่ ครับ นี่ครับที่ถ่ายรูปก็มีทำไว้ให้ถ่ายรูป
นี่ค่ะ นี่ นี่
<laughs> เพราะว่า
ซุ้มอะไรนะ
บ่อน้ำทิพย์บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์บ่
<laughs> บ่อทิพย์
บ่อทิพย์บ่อทิพย์โอเค
เออ ตัวนี้ว่าจะปลูกหอมปลูกอะไรไว้
อ่า
เออแต่แต่ให้เอาอันนั้นไว้ก่อน
อ่า
อย่างล่ะ เอาถ่ายรูปไว้ก่อน
อ่าอ่า
เออให้นั่งถ่ายรูปได้สบาย
อ่า
ชิวๆครับเออจะปลูกไว้
ปลูกพวกหอมแบ่งพวกอะไรพวก หอมชีอะไรไว้ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะพี่เนาะ
นี่แหละ เออใส่ลาบใส่ก้อยครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
เพิ่งใส่ปุ๋ยหมักลงไปนะยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวกัน ติ๊กมาดูนี่ฮะ โอ
ดูทุเรียนให้หน่อยเด้ทุเรียนเริ่มสวยแล้วนะ
้ อันลูกนี้ลูกนี้นี่ผูกไว้นี่ติ๊กจองได้ไหม
ว่าจะไม่รอด เออดูไหมครับดูเลยมาเนี่ย ไหนดูก่อนครับดูก่อน มีลูกโตไหมไม่ใหญ่นะ
ใหญ่เหรอ
เออดูครับดู
นี่เห็นไหมโหเต็มเลยออกดอกโอ้โหนี่ค่ะ
เพราะว่าชุดชุดแรกมันออก ออกดอกเต็มเลย
โอ้พี่บอกว่าอร่อยใช่ไหม
เห็นลูกครับ ดูลูกครับดูลูก
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ๊ะ เอ๊ะเด็ดสดๆเลย
เห็นไหม
เด็ดเอาแล้วนะ
นี่
ให้เจ้ให้เจ้ชิมเลยครับเลย
เอาเลยเหรอ โอ้ ย
สุดยอดนะครับ หน่วยใหญ่อีหลีนะครับเนาะ
โอ้ใหญ่จริงๆ
โอ้ฝากเลยครับฝากเลย
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
หน่วยโตไป ผักชีดากับเป็นอะไรเจ๊
อ่าผักสีดา
กิมจูเพิ่งปลูกเนาะหมักกิมจูนะตอนเองนะแป๊บเดียวนี่เป็นหมากเลย
ใช่ นี่กิมจูเนี่ย
เออใหญ่เร็วใหญ่เร็วใหญ่เร็ว
จะได้กินแล้ว มามามากินบรรยากาศกัน
แต่ตัวนี้อีกสักสิบปีก็น่าจะได้กินนะเนี่ยผมว่าฮะ
ไม่ถึงละประมาณห้าปี
ฮะ
ห้าปี
เริ่มสูงสูงเติบแล้วเนาะ
สูงเติบเลยเห็นไหม
ร้อยห้าสิบน่าจะได้หกสิบเซน
สวยมากเลยนี่ค่ะ
อืมตัวนี้น่าจะรอด
นี่ค่ะ
<laughs> ตัวนี้
ซุ้มก้อยขมนมตั้งนะคะอย่าลืม
เออ ครับครับครับ
บ้านพี่อบตเล่
เออ
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้มาอุดหนุนกันเยอะๆวันแรกมาให้กำลังใจพี่อบตเล่กันนะคะ
ครับ ดูยังป้าย
พี่เล่กันนะคะ นะ
กำลังพัฒนายังไม่เสร็จเลย
มา
ยังไม่สุดเลยกำลังปรับปรุงใหม่
บรรยากาศดีดี
ครับ ตอนนี้พอตามรอยพ่อหลวงเขานะศาสตร์พระราชา
อืม
เออ
พอเพียงที่เพียงพอ
ครับ
อันนี้คลิปแรกที่ติ๊กลงก็พอเพียงที่เพียงพอ
โอเคครับ
นี่ค่ะ
ไปบ้านเมียน้อย
โอ้ยทางไปบ้านเมียน้อย <laughs> ยายพรอยู่ใส
เออยายพรไม่อยู่
<laughs> ยายพรอยู่ใสทางไปบ้านเมียน้อยโอ้ยเจ็บเลยเจ็บตับเลย
เออสกลนครนะสกลนครเด้อ
โอ้ สกลนครระเบอ มาค่ะมาค่ะพรุ่งนี้นะคะ
แต่อีก อีกป้ายหนึ่งยังไม่มีเลย
อันนี้
รอให้แขกมานะเขาคิดให้เดี๋ยวจะค่อยจะลง
อ๋อเราให้แขกมา
เออถ้าเขาคิดได้ดีเดี๋ยวจะลงให้
อ่า แล้วซุ้มก้อยขมนมตั้งนี่นมใครเนาะตั้งนี่
คนมากินก้อยครับคนมากินก้อย
คนมันกินก้อยบอกโอ้
เออ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
นะคะฝากนะคะนี่ค่ะบรรยากาศ
ครับ
บรรยากาศสวยงามมากเลย
ตอนนี้ก็ซุ้มนั่งถ่ายรูปนะถ่ายตรงนี้ได้เลย
นี่เห็นไหม มะเขือเทศก็มีอะไรก็มีนี่มะเขือเทศสุกนะ ทุกอย่างเลย
อืมมะนาวต้นเล็กๆก็เป็นแล้วเลยเป็นลูกเอาออกดกมากเลย
สวยงามมาก นะ ใช่ใช่ใช่
ดกมากโพดก็เลยเก็บออกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
ต้นน้อย ครับ
เดี๋ยวมันก็จะออกแล้วก็ไอ้นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เออเพิ่งทำครับ
นะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ นี่ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้เปิดแน่
พรุ่งนี้มาให้กำลังใจพี่เขา
ครับ
พรุ่งนี้เปิดแน่นอนแวะมาชิม ก้อยขมนมตั้ง
ฟรีนะครับมื้ออื่นฟรี
ฮะ
<laughs> ฟรี
อีหลีบออีหลีบอ
<laughs>
เดี๋ยวยกมาทั้งหมู่บ้านนะคะ
ฟรีถั่วแรก <laughs> จานแรกถั่วแรก ฟรีนะครับมีฟรีแถมด้วยพรุ่งนี้
มีแถมนะคะพรุ่งนี้ใครมาอุดหนุนมีแถมทุกคนแน่นอนค่ะ
ครับมีแถม มีโปรโมชั่นพิเศษครับมื้ออื่นมีโปรโมชั่นพิเศษ
พรุ่งนี้ถ้าใครซื้ออะไรครบหนึ่งร้อยบาท
ใครมา
มีแถมค่ะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าขาดทุนคือกำไรนะ
มีแถมค่ะ ค่ะขาดทุนคือกำไรนะคะนี่คือสโลแกนของพี่ออปโตเล่นะคะ
เออศาสตร์ เออศาสตร์พระราชาคือขาดทุนคือกำไรเรามีความสุขที่ใจก็พอแล้ว
ศาสตร์พระราชา ค่ะ ความพอเพียงที่เพียงพอนะคะ
นะ แค่ให้เพื่อนมาเที่ยวมาอะไรก็ดีใจแล้วนะ
โอเค
ครับครับ
ค่ะฝากฝากพี่ฝากพรุ่งนี้
โอเคนะครับก็ขอฝาก
มืออื่น
ขอฝากนะครับพี่น้องมืออื่นนะครับเปิดแน่นอนนะครับก้อยขมนมตั้งอยู่บ้านบ่อนนะครับหมู่ห้าตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครนะครับ ทางสิไปถ้ำผาแด่นเต่างอยนะครับเส้นศรีวิชาเต่างอยนะครับ
อ่า อ่า
เลี้ยวขวาเข้ามาบ่ประมาณหนึ่งกิโลครับ
แวะเข้ามาได้เลยนะคะ
ฝากครับแวะเข้ามาครับ
สอบถามได้เลยเอ่อร้านพี่ออปเตอร์เล่อยู่ตรงไหนโอัเคนะคะ
รับประกัน คร บครับครับรู้จักหมดครับแถวนี้ครับ
มันมันเฮงเฮงพรุ่งนี้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะติ๊กนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับ โอเคครับโอเค
ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะแชร์เยอะๆพรุ่งนี้จะได้มีคนมาอุดหนุนพี่เยอะๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ